สวัสดีครับ ตอนที่2ครับ ตอนนี้กำลังขุดนะครับ ขุดบ่อลงไปแล้วครับ1 เมตรนะครับ ตรงกลางเดี๋ยวจะหาตาน้ำนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวจะหาตาน้ำตอนนี้ขุดดินเข้าไปทำคันก่อนนะครับ ต่อจากตอนที่แล้วนะนี่ครับ กองนี้เดี๋ยวจะทำเป็นนะครับที่ นะครับ เดี๋ยวจะ slope ยาวไปนะครับ30 เมตรนะครับ ยาวไปแบบนี้เดี๋ยวจะทำให้เป็นกรอบนะครับ เพื่อเอาไว้ปลูกบ้านนะครับ ถมขึ้นมานะครับ นี่ขุดบ่อลงไปแล้วนะครับ ดูนะครับแมคโครกำลังชั่วโมงละ1,800นะครับ นะครับ นี่ทำคันอยู่นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ นี่บ่อ ตอนนี้ลึกแค่1 เมตรนะครับ ลึกแค่1 เมตรนะลึกแค่1 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ่อ ตรงนี้ตาน้ำเจอหรือยัง ตาน้ำเจอหรือยังนะครับ ยังไม่เจอนะครับ นี่ลึกมากเลยนะครับ ดูนะ ยังไม่เจอตาน้ำนะครับ ยังไม่เจอตาน้ำนะครับ ยังไม่เจอ โอ้โห ลึกนะครับ นี่ลึกอยู่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้กำลังทำคัน เดี๋ยวเดินไปดูทางนี้กันนะครับ ดูนะครับ ที่กว้าง ที่ข้างในนี้ยังมีว่างนะครับ ที่ข้างในนี้ยังมีว่างนะ หลังผมเข้าไปนะครับ ยังมีว่างนะครับ ถ้าสนใจก็นะครับ สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ ผ่านกับเจ้าของเลยนะครับ ที่สวยนะครับ บอกให้เลยว่าตรงนี้ที่สวยมาก นะครับ ที่สวยงามมาก มีตออ้อยเป็นอ้อยเก่านะครับ ดินแข็งใช้ได้นะครับ ดินคือหน้าดินเนี่ยปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับ นี่คัน ตั้งตรงนี้นะครับ นี่คัน นะครับ เขตคันจะอยู่ที่เสาแดงนี้ของผมนะนี่ครับ ดูครับ นี่ ที่จะออกเฉียงเป็นคางหมูนิดนึงนะดูแมคโคร นะครับ อันนี้ทำคันนะครับทำคันล้อมรอบที่เราก่อน เดี๋ยวมาตั้งตรงนี้ นี่ครับ อันนี้ครับ เห็นเสาแดงๆนี่คือคันเรา เขตที่ของเรา1 ไร่นะครับ วันนี้ขุดบ่อต้องน่าจะเสร็จนะครับ น่าจะเสร็จ นะครับ เดี๋ยวทำคันตามแนวนะครับ หมุดที่ดินนะครับ กะว่าจะสูง1 เมตรไม่รู้ว่า จะพอหรือเปล่านะ ดินนะครับ หมายถึงดินว่าจะพอหรือเปล่าขุดขึ้นมานะครับ แต่กองนั้นก็กองใหญ่อยู่นะครับ ดูนะ เห็นไหมครับ อันนั้นผมก็จะสูง1 เมตรเหมือนกันนะครับ ประมาณ 75 ตารางเมตรนะประมาณนั้น อันนั้นเดี๋ยวจะเกลี่ยให้1 เมตรยาวไป30 เมตรนะครับ ความยาวนะ แล้วก็ไว้ปลูกบ้านนะครับ ที่อยู่อาศัย บ่อนี้นะครับนะครับ วาดแผนว่าจะเลี้ยงปลา นะครับ จะขุดหาตาน้ำให้เจอแต่ยังไม่เจอตาน้ำไม่ออกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอตาน้ำหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับอยู่ที่ชัยนาทนะครับ อำเภอวัดสิงห์นะตำบลวังหมันนะครับ ตอนนี้แมคโครก็กำลังทำอยู่นะครับ ก็อาจจะยังไม่ค่อย นะครับ ทำคัน1 เมตรนะครับสูง1 เมตรนะครับ กำลังเดินไล่คันอยู่นะครับกำลังเดินไล่คันอยู่ กำลังเดินไล่คันอยู่นะครับดูไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไม่ต้องมีเยอะนะครับใครมีงบน้อยนะครับซื้อที่แค่1 ไร่นะครับซื้อที่แค่1 ไร่เดี๋ยวผมหลบแมคโครก่อนนะ ซื้อที่แค่1 ไร่นะครับแล้วก็ ทำแบบผมนะครับเพราะงบเราน้อยนะครับดูนะ งบเราน้อย นะครับ แมคโครกำลังจะลงหรือเปล่าเดี๋ยวดูเขาคันนะ ครับแมคโครกำลังจะลง คัน จะทำคัน ดูนะครับ ผมจะถอยห่างออกมานิดนึง นะครับเขาทำงานเราก็ไม่อยากไปใกล้เขามาก ดูนะ ที่ดินมีนะครับที่ดินยังเหลือนะ ครับที่ดินข้างหลังผมเนี่ยยังว่างอยู่ประมาณสัก3 ล็อกนะครับถ้าใครสนใจก็ทัก นะครับทักคุยใต้ไลน์นี้ได้เลยนะครับผมจะแนะนำให้นะครับ ข้างในนี้ที่ดินสวยมากนะของผมขุดแล้วกับฝั่งนู้นขุดแล้วเนี่ย นะครับ อีกนิดเดียวก็คงจะหมดนะครับถ้าแนะนำมาได้ผมจะแนะนำเจ้าของที่ให้นะครับ ตรงนี้มีเสาไฟมีไฟผ่านมีน้ำประปาเรียบร้อยครับ ดึงเข้าอย่างเดียวดึงเข้าที่เราอย่างเดียวนะครับแล้วก็ทำแบบผมเนี่ยอันนี้ผมไร่เดียวนะครับพี่ดูนะนี่ไร่เดียวนะครับ เราสามารถพอเพียงได้นะครับดูนะเราพอเพียงได้นะครับ เรามาดูขุดขั้นตอนนะครับตอนที่2ผมจะไล่ไม่เยอะนะครับ เพราะตอนนี้แดดร้อนขึ้นมามากเลยนะครับ แมคโครนะครับจ้างมาชั่วโมงละ 1,800 บาทนะครับ ดูนะครับ ดูครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาดูนะว่า นะครับเดี๋ยวตอนที่3นะวันนี้ตอนนี้ตอนที่2เดี๋ยวตอนที่3เนี่ย เราจะมาดูว่าการถมคันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปรับพื้นที่ที่จะปลูกบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง นะครับเรามาดูกัน ครับดูนะ ข้างหลังแมคโครไปนั่นที่ว่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเจ้าของให้ นะครับ ผมจะบอกเจ้าของให้นะครับ ไม่แพงนะครับผมซื้อแค่290,000แล้วที่ดีมากนะครับดูนะเสาไฟมีครบ น้ำอยู่ใต้นี้เลยไม่ต้องรอนานนะครับโฉนดคุดแดงนะครับ พร้อมโอนนะครับ สนใจก็ทักลองทักมานี่ผมจะแนะนำให้เฉยนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือแมคโครแถวๆนี้มานะครับ การขุดบ่อ ของผมเนี่ยยาว30 เมตรกว้าง10 เมตร นะครับ แต่ลึกเนี่ยถ้าจะหาตาน้ำต้องลึกเดี๋ยวต้องหาลึกนะครับ ลงไปอีกนะครับ แล้วดูขั้นตอนการปรับตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ แดดร้อนมากๆนะครับ อันนี้คือที่1 ไร่นะครับ ดูนะ ขุดบ่อกว้าง3ยาว30กว้าง10 เมตรนะครับ เอาขึ้นมานะครับ ที่75 ตารางวาเอามาถมสูง1 เมตรนะครับ เพื่อที่จะปลูกบ้าน ที่เหลือทำคันรอบข้างแบบนี้ครับ ที่กำลังทำอยู่ ทำคันแบบนี้ที่กำลังทำอยู่ครับ1 เมตรเหมือนกันนะครับ รอบ แต่ดินน่าจะไม่พออาจจะต้องขุดในบ่อเราเนี่ยให้ลึกลงไปอีก ถ้าเราจะไม่ซื้อดินมาเพิ่มนะครับ ถ้าเราจะไม่ซื้อดินมาเพิ่มนะครับ เราก็จะขุดให้ลึกลงไปอีก แล้วก็เอามาทำคัน1 เมตร นะครับ ต้องทำนะครับ เพราะว่าที่ฝั่งนี้เนี่ยขวามือผมเนี่ย นะครับ มันจะเป็นเหมือนลาดลงมานะครับ นิดนึงเวลาฝนตก อาจจะมีน้ำขังหรือไม่งั้น น้ำอาจจะไหลจากที่เราไปเข้าที่คนอื่น หรือว่าที่คนอื่นมาเข้าที่เราอย่างเงี้ยครับ เราก็ทำคันของเราไว้ มันจะเป็นสัดส่วนนะครับ แล้วต่อไปก็ทำรั้วนะครับ เป็นรั้วตะข่ายก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ดูขั้นตอนของแมคโครกำลังทำคันให้เราอยู่ นะครับ ต้องทำให้เสร็จครับ คันต้องทำให้เสร็จ แล้วก็ขุดบ่อให้เสร็จนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะต้องเกลี่ยให้เป็นสี่เหลี่ยม ให้ดีสูง1 เมตรนะครับด้านหน้านะครับดูนะ อากาศดีมากๆนะครับ ถึงแดดจะร้อนแต่ลมเย็นนะครับตำบลวังหมันนะครับอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับ ที่แถวนี้ นะครับ สวยมากนะครับ ที่ผืนนี้นะไม่แพงด้วยนะครับ ลองดูนะครับ พอเพียงถ้าท่านใดยังไม่ตัดสินใจ แต่อันนี้ที่ของผมแน่นอนครับ ที่เนี่ยที่ผมชี้นี่คือที่ของผมแน่นอนนะครับ ที่ของผมผมซื้อแล้วนะครับ อันนี้ผมซื้อแค่1 ไร่ตามงบประมาณผมไม่ได้มีเงินเยอะนะครับ แล้วก็จ้างแมคโครมาขุด นะครับ อันนี้เลี้ยงปลาเอาไว้ทาน อาจจะปลูกบัวปลูกอะไรไว้ทานด้วยผักบุ้งอะไรอย่างนี้ครับ พอเพียงที่เหลือข้างๆก็ปลูกต้นไม้นะครับ พืชผักสวนครัวนะครับเอาไว้ทานใช้เงินให้น้อยลงนะครับ จะปลูกเป็นวิถีพอเพียงนะครับ วันนี้ก็ต้องลงทุนก่อนนะครับ แต่ว่าเราก็หาที่ที่มันไม่แพงนะครับ ลงทุน ไม่แพงมากเหมาะกับเราเดินทางจากกรุงเทพก็2 ชั่วโมงกว่านะครับ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า200 โลนะครับ จากผมอยู่คลอง7ก็เดินทางมาชัยนาทนะครับ เดี๋ยวผมคลิปต่อไปผมจะทำเรื่อยๆฝากติดตามไว้นะครับ เพราะว่าผมจะไลฟ์ยาวไม่ได้นะครับ เป็นมือใหม่นะครับ ตัดต่อยังไม่เป็นนะครับ แต่อยากจะแบ่งปันความรู้นะครับ ว่าเรามีงบน้อยนะครับ เราจะซื้อที่ไร่หนึ่งเราหาตรงไหนดีที่มันไม่แพงมาก มีเงินไม่กี่แสนบาทอย่างเงี้ยครับ บางที่ไร่หนึ่งนะครับ เป็นล้านไม่ไหว นะครับสู้เราอยู่อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวพอเป็นรูปเป็นร่างแล้วปลูกกระต๊อบอยู่ก็ได้ครับ ไม่มีตังก็ปลูกกระต๊อบอยู่ขอให้มีน้ำมีปลา มีไฟเข้าก็อยู่ได้แล้วครับ นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะลงไลฟ์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูเรื่อยๆก็ฝากติดตามนะครับ กดติดตามนะครับ ช่องเป็ดทองพูนนะครับ วิถีอิสรภาพไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมจะไลฟ์ลงลงไลฟ์ ลงคลิปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ10นาที10นาทีอย่างเงี้ยเพราะผมจะไม่ได้ตัดต่อนะครับ อันนี้คือนะครับ มาถ่ายทำแล้วก็เอาลงนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับที่นะครับดูทีนะครับ ก็สอบถามใต้คอมเมนต์มาได้นะครับ หรือทักได้นะครับ ผมจะบอกให้นะครับ ผืนนี้นะครับ แต่ใกล้นะครับ อันนี้ผมซื้อ ริมนี้นะครับ ของพี่เขาขุดฝั่งนู้นของอีกท่านหนึ่งนะครับ ผมฝั่งนี้ เดี๋ยวต่อไปผมจะอัปเดตลงนะฝากกดนะครับ ถูกใจ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับพอเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ